คิดว่าเราจะพ้นทุกข์ได้ไหม ทางไม่มีก็แปลว่าไม่มีทางอ้าว มนุษย์ นักสร้าง มีแรงบันดาลใจ ทางไม่มีเราก็สร้างทางสิตัดถนนเส้นใหม่ ใช่ไหมมีเหวเลยก็สร้างสะพานสิ ก็รู้มันเป็นเหวลงไปทำไม ง่ายๆคนถึงทำสะพานข้าม เพื่อไม่ให้ตกลงไป เพื่อให้ไปต่อได้ ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือแรงบันดาลใจ หรือคำว่ากำลังใจขอตมานี้ ไม่ต้องขอใครกำลังใจ อาตมามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจอาตมาแล้ว ไม่ต้องขอใครเลย เพราะด้วยอำนาจสัพพพุทธานุภาเวนะ เพียงพอแล้ว สัพพธัมมานุภาเวนะ สว่างพอแล้วชีวิต สัพพสังฆานุภาเวนะ สิ่งดีๆที่เราเดินอยู่ ปฏิบัติอยู่ เพียงพอ ต่อการเป็นคนดีแล้ว เพียงพอต่อทางที่เดินอันเป็นแสงสว่าง เพียงพอที่จะ ขับเคลื่อน ไม่ว่าเราจะเจออะไร คนที่ตายแล้วเท่านั้นแหละคือคนไม่มีปัญหา คนที่ไม่ทำอะไรนั่นแหละ จริงๆคือคนที่ นับอะไรไม่ได้แล้ว สู้มีปัญหาเสียดีกว่าที่คนนับไม่ได้ เพราะ ถ้าเราผ่านปัญหาไปได้ เท่ากับเราก็พัดชั้นขึ้นเราก็ แกร่งขึ้น ก็สอนธรรมาทุกวัน สอนแม้ทำความดีก็ยังถูกสอนเลย สอนเรา อดทน อดกลั้น พอไหมไม่พอ ต้องเพียรพยายาม พอไหม ยังไม่พออีกเอ้า เลอ ต้องใช้ปัญญาด้วย เห็นไหม บางคนบอกฉันอดทนแล้วแต่ถามว่าคุณพยายามหรือยัง ฉันพยายามแล้วคุณใช้ปัญญาหรือยัง โอ้โห สามคำนี้ยิ่งกว่าทองคำนะ หรือว่าจิตคุณ มีสมาธิไหม องค์ธรรมต้องประกอบกันนะ รถคันหนึ่งที่วิ่งอยู่ ไม่ใช่วิ่งด้วยพวงมาลัยว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ทุกอย่างมีทั้งเบรก มีทั้งสัญญาณ แม้คำว่ายางล้อรถไม่ใช่เอายางมาแล้ววิ่งได้นะ ต้องไปประกอบ แม้มียางแล้วก็ต้องใส่ มีแม็กมี กระทะล้ออีก โอ้ ตมารู้แล้ว ฉะนั้น หลักการปฏิบัติที่แท้จริงคือต้องมีไหวพริบและปฏิภาณ ถ้าขาดคำนี้ ไม่ถึงดวงดาว ทำไม ชีวิตมันไม่เที่ยงไงเราจะต้อง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดต้องรู้เท่ารู้ทัน รู้ขณะปัจจุบัน การยืนการเดินการนั่งการนอนการพูดการคิดการนึกการกระทำ และความเปลี่ยนที่ไม่หยุดอยู่กับชีวิต ที่เรียกอนิจจัง ถ้าบอกเข้าใจอนิจจังนะคุณต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงแต่ต้องเปลี่ยนในสิ่งที่เจริญ หรือพอสิ่งนั้นเปลี่ยนคุณต้องหักห้ามใจได้ เราต้องข้ามสิ่งนั้นไปอย่าขีดเส้นตายใครขีดเส้นตายจะผูกคอตายทั้งนั้น ใครทำชีวิตเป็นเงื่อนตายอยู่แบบ ไม่ไปไหนแล้ว ตายอยู่ตรงนั้นแหละไม่เร็วก็ช้าไม่ช้าก็เร็ว แต่มาไม่มีเงื่อนตาย วิธีคิดมาวิธียกจิตมา พยายามถึงที่สุดแล้วอดทนถึงที่สุดใช้ปัญญาถึงที่สุดแล้ว ถ้าสิ่งนั้นไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่ของเรา สมมติตอนนี้บอกให้ฟังอาตมาจะเปิดที่ด้านหลัง แต่เป็นที่ของชาวบ้าน เป็นที่หางหนู แหลมมาทางเราถ้าเปิดก็ออกตรงเลย เราก็จะไม่เสียพื้นที่ที่จะได้สวยและออกตรง ก็จะไม่เกิดอันตรายของการขับรถจะได้มองเห็นชัด แล้วก็เสนอ ไม่ได้ขอเสนอซื้อที่ไม่กี่ตารางวา10 กว่า 20เสนอให้เขา ให้สูงเท่าไหร่ที่มันเกินราคาของจริง เขาบอก ไม่ขาย ถ้าจะขายต้องขายหมดแปลง ส่วนเขาบอก30 ล้าน เหรอ จำเป็นต้องออก แต่ไม่จำเป็น ที่ต้องซื้อ คิดยังไงดีจำเป็นต้องออกแต่ออกไม่ได้เพราะเป็นที่ของเขา ถ้าจะต้องออกให้ได้ก็ต้องซื้อ30 ล้าน คิดเลย หาวิธีเอา พอบทจะจบตอนบอกอะไรไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเรา ได้แล้วทุกข์ไหม ถ้าทุกข์อย่าได้ อย่าได้ได้มาก็ทุกข์ ไม่ได้ก็ทุกข์เหรอ งั้นเลือกเอา ก็ไปขึ้นตราชั่งดูคำตอบไม่มีอะไรตอบตายตัวเพราะโจทย์ เรื่องหนึ่งก็คือโจทย์แบบหนึ่ง โจทย์อีกคนหนึ่งก็อีกแบบหนึ่ง งั้น เรื่องนี้ต้องคิด หลายชั้นคิดไปคิดมาสรุปว่าไม่ซื้อที่ก็ยังอยู่ที่เดิม ซื้อก็ที่ยังอยู่ที่เดิมเราไม่ได้ออกไปเสียหน่อย สุดท้ายธรรมะสอนให้เราละแล้วก็วาง แต่ถ้าอะไรที่เจริญได้ ทำแล้วไม่มีทุกข์ไม่มีโทษไม่มีเวรไม่มีภัย ก็ทำสิ่งนั้นเถอะ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม แต่พยายามแล้วเมื่อไม่ได้ อาตมาเคยใช้ว่าถ้าจะโทษโทษฟ้าฟ้าสะดุ้งเลยนะ ถ้าจะโทษโทษฟ้า อย่าโทษอาตมาเพราะอาตมา ถือธรรมะเป็นใหญ่สุดท้าย ก็ต้องยอม ที่ไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเรา ก็หาวิธีใหม่ ให้ได้ดีที่สุด แล้วก็โจทย์จะไม่เหมือนกันนะ บางคนเจอคนใจบุญ เอ้า ที่แค่นี้ปากทางนิดหน่อย เอ้า เปิดเลยนิมนต์ท่านเจ้าคุณ จะได้ร่วมบุญ จบ แต่อีกโจทย์หนึ่ง ได้โอกาส ต้องซื้อให้หมด ถ้าไม่ซื้อหมดไม่ขาย ให้ราคาสูงกว่าราคาจริง ก็ไม่ขาย ต้องการขายให้หมด แล้วก็ราคา มันแพงกว่าราคาจริง คิดยังไงทีนี้ 2-3 วันจะมา พยายามแล้ว สุดท้ายก็บอก อะไรที่ไม่ใช่ของเรา ก็ไม่ใช่ของเรา เมื่อพยายามแล้วอดทนแล้วใช้สติปัญญาแล้ว ก็หยุดตรงนั้น เพราะจากนั้นคือทุกข์โทษเวรภัย ไม่เอา ก็ต้องเลือก สิ่งที่มันเป็นไปได้ แม้จะด้อยกว่าบ้าง ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่อย่าเดือดร้อน คนก็ทำบุญมาอยู่ๆจะเอาเงิน30 ล้านเนี่ย มันง่ายเหรอ ต่อให้มีอาตมาก็ไม่ซื้อ ถ้าซื้อ เหตุผลอะไร ก็ต้องบวกลบคูณหารอีก นี่คือหลักของธรรมะเป็นเครื่องตัดสิน ไม่ใช่ว่า จะเอาต้องเอาให้ได้ เฮ้ย จะเอาชนะกัน หรือต้องแพ้ แพ้ตลอด ไม่ใช่ อาตมาไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว มาสรุปว่า มันเพิ่มทุกข์หรือดับทุกข์ พูดเสียอย่างดีเลย แต่ มันทุกข์อ่ะ แล้วเราปฏิบัติธรรมมาถึงขนาดนี้ เรามานั่งแบกทุกข์ มันก็ไม่ต่างกับคนไม่ปฏิบัติธรรม แม้อาตมาก็ ใช้คำว่าอะไรไม่ใช่ของเรา ก็ไม่ใช่ของเรา แม้พยายามแล้วอดทนแล้ว ก็ต้องยอมรับ โลก เราไม่ได้เอาโลกนี้ไป แล้วเราต้องแบกทุกข์ไปทำไมอะ ในเมื่อเราบอกเราจะสร้างความดีและความดีเป็นทุกข์ด้วยหรือ ใช่ จบ เอวังก็มีด้วยประการเช่นนี้ จิตรู้เลยจบ ถึงเวลาเขาก็ให้ปล่อยวาง ใช่ไหม หรือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม จบ เอ้า มันถูกแล้ว ก็มันไม่ใช่ของเราตั้งแต่เริ่มต้นแล้วอะ คิดอย่างนี้มันโล่งเนาะมันเริ่มต้นก็ไม่ใช่ของเราแล้ว แล้วทำไมล่ะ เราจะต้อง คาดคั้นต้องเอาให้ได้ต้องดิ้นรนต้องเป็นหนี้เป็นสินเขา เหรอ ขึ้นตาชั่งอีก มันไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องเป็นแบบนี้เห็นไหม ตอนบอกโจทย์ไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นหนี้สินแล้วมันใช่เนี่ย มัน ก็ใช่นะ แต่ถ้าเป็นแล้วไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่อะ ต่อให้มีเงินทองมากมายแค่ไหน อาตมาไม่มักง่าย ไม่ เพราะเราฝึกหาเงินจากกองขยะมาเรารู้วิธีใช้เงิน อาตมาไม่นิยม เรื่อง อะไรก็ ใช้ความสะดวกอย่างเดียว อย่างนั้นเขาคงไม่เลือกอาตมา มาทำการใหญ่ในพระศาสนา แต่ก็ไม่ใช่ใจเล็กนะ บทที่ทุ่มก็คือ เราก็ทุ่มสุดตัวคือทำให้สุดหัวใจ แต่ทั้งหมดขึ้นตราชั่งก่อนว่า น้ำหนักมันควรอยู่ตรงไหน สุดท้าย มันเป็นทุกข์หรือดับทุกข์ มันใช่หรือไม่ใช่ หรือเรากำลังมองมิติเดียวจนไม่เห็นมิติอื่น นี่อันตรายนะ ฉะนั้นคนที่ พังกันส่วนใหญ่มองมิติเดียว วันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร รุ่นเราไม่สำเร็จก็ให้รุ่นต่อไป ไม่เป็นไร แต่รุ่นเราเราทำให้ดีที่สุด แต่ตอนจบ มีทุกข์มีโทษมีเวรมีภัยมาถ้าได้มาแบบมีทุกข์โทษเวรภัย ก็จะมา ได้มาแบบไม่มีธรรมะ เราอาจจะเสียหลักจนถึงว่าเสียศูนย์จนถึงว่าเสียการทรงตัวแล้วก็เสียภพชาติ ก็ง่ายๆตอนนี้ไม่มีปัญหา บทสรุปอะไรที่เป็นของเราก็เป็นของเราแต่ทั้งหมด ไม่ใช่ลอยมานะ อยู่ที่ความพยายาม เมื่อพยายามถึงที่สุดแล้วถ้ามันไม่ใช่ ก็หยุดไว้ก่อน แล้วพยายามใหม่พยายามอีกยังไม่ใช่ก็หยุดไว้ก่อนถ้าคิดว่ามันต้องใช่หยุดไว้ก่อน ใช่ไหม แต่ถ้าไม่ใช่แล้วเราต้องใช่ต้องใช่ต้องใช่แล้วได้มาจริงๆแล้วเราต้องมีความทุกข์มากมายก่ายกอง มันไม่ใช่แล้ว เราจิตที่อิสระไปแลกกับ วัตถุ และอ้างว่าเพื่อคนนั้นคนนี้ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรืออาจจะใช่ก็ได้บอกโจทย์ไม่เหมือนกันนะ แต่มาจึงใช้ว่าโจทย์ ที่เราจะต้องทำแต่ละคนแต่ละเหตุผลแต่ละเรื่อง แต่ละสิ่งแต่ละอันเนี่ย ไม่เหมือนกัน ตรงเนี้ย ปัญญาขั้นสูงเนี่ย มีไหมอดทนแล้ว สำเร็จยัง ถ้ายังก็บอกยังมีอะไรอยู่ ต้องพยายามขึ้นอีกพยายามแล้วสำเร็จไหมยังอีก ยังขาดอะไรปัญญาใช้ยัง ใช้ปัญญาแล้วยังอีก สมาธิมียังสมาธิใช้แล้วยังอีก อะไรอีกที่จะหาเข้ามา เมื่อหามาครบทุกอย่างแล้วยังอีกก็ต้องวางบอกอะไรไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเรา หยุดตรงนั้นก่อน วันนี้ยังไม่ใช่ แต่วันต่อไปอาจจะไม่แน่ ก็มีบางคนบอกวันนี้ไม่ใช่วันของฉัน แต่ฉันจะพยายาม เพราะฉันยังมีวันพรุ่งนี้อยู่ พรุ่งนี้ยังไม่ใช่วันของฉันฉันจะพยายาม ฉันจะใช้ปัญญาเพราะอะไรเพราะอนาคตของฉันยังมีมากกว่าวันพรุ่งนี้ เห็นไหมเราเปิดชีวิตให้โลกมันกว้างขึ้นนะวิธีคิดจะไม่จบลง อาตมาจะไม่ฆ่าตัวตายและจะไม่ยอมตายแบบที่ไม่ทำอะไร แล้วก็สรุปว่าไม่ใช่ของเราเฮ้ยยังไม่ใช่คำนี้ แต่คำนี้จะมีเมื่อถึงที่สุดแล้ว นั่นก็เรียกว่า ถึงเวลาต้องวางก็ต้องวาง มันถึงเวลาแล้ว วาง เพราะลมหายใจก็ยังไม่ใช่ของเรา และอะไรจะเป็นของเรา แต่จะใช้คำนี้ต้องใช้ถูกเวลานะ แต่มามีวิธีถึงบอกปัญญาของพุทธศาสนาสอน สูงสุดคือความหลุดพ้น คือประโยชน์และความพ้นทุกข์ เอานะสมควรเวลา ก็ขอโมทนากับศรัทธาผู้ฟังธรรมทุกท่านทุกคน ขอโมทนากับ ผู้ได้สั่งสมบุญบารมีในแต่ละวันวันนี้